สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้ วันที่ 6 พฤศจิกายน 2565 บริษัทมาร์คลินฟาร์มจำกัด มารับผลสุกโกโก้สายพันธุ์ IM1 ที่สำนักงานบริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัด ซึ่งบริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัดได้ไปรับซื้อผลสุก โกโก้พันธุ์ IM1 จากสมาชิกเกษตรกรมารวบรวมไว้ที่สำนักงาน JPY โกโก้ และในรอบนี้ผลสุกที่ไปรับมา ซื้อจากเกษตรกรมารวบรวมไว้ 7 ตันกับ 400 โล ซึ่งในวันนี้รถบริษัทมาร์คลินฟาร์มมารับคันแรก 4 ตัน ก็คือ 4,000 โล และในวันพรุ่งนี้รถจะมาอีก 1 คัน ที่เหลือคือ 3,400 โล พี่น้องเกษตรกรที่เคารพทุกท่านครับ โกโก้เป็นพืชเศรษฐกิจ ลงทุนครั้งเดียว เก็บเกี่ยวผลผลิตยาวนาน โกโก้จะให้ผลผลิตในปีที่ 2 ถึง 3 ของการปลูก หลังจากนั้นจะออกทุกเดือนมีรายได้ทุกเดือน หลังการปลูกปีที่ 3 เป็นต้นไป โกโก้แปรรูปในอุตสาหกรรมได้หลายอย่าง เป็นพืชเศรษฐกิจ แปรรูปในอุตสาหกรรมลูกอมลูกกวาดรสช็อกโกแลต แปรรูปในอุตสาหกรรมเครื่องดื่มรสช็อกโกแลต แปรรูปในอุตสาหกรรมเบเกอรี่ แปรรูปในอุตสาหกรรมไอศครีมรสช็อกโกแลต อุตสาหกรรมยา อุตสาหกรรมยาสูบ และแปรรูปในอุตสาหกรรมเครื่องสำอาง ซึ่งโกโก้พันธุ์ IM1 มีไขมันสูงเฉลี่ย 52% ไขมันสูง และตัวไขมันโกโก้บัตเตอร์ เป็นสิ่งสำคัญมาก ตลาดต้องการ ซึ่งเอาไปทำทั้ง แปรรูปในอุตสาหกรรมยา และก็อุตสาหกรรมเครื่องสำอาง โกโก้มีไขมันสูง ถ้าปลูกพันธุ์ดี มีคุณภาพเกษตรกรก็จะมีความมั่นคง โกโก้สายพันธุ์ IM1 สามารถปลูกได้ทั่วทุกภาคของไทย ส่งเสริมการปลูกโดยบริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัด บริษัทมาร์คลินฟาร์ม จำกัด มีหน้าที่เพาะกล้าพันธุ์ ศูนย์เพาะกล้าพันธุ์อยู่ที่อำเภอสันทรายเป็นศูนย์เล็ก และที่อำเภอสันป่าตอง จังหวัดเชียงใหม่เป็นศูนย์ใหญ่ และ มีบริษัทมาร์คลินช็อกโกแลต เป็นโรงงานแปรรูปโกโก้พันธุ์ IM1 ทางบริษัทมาร์คลินฟาร์มและมาร์คลินช็อกโกแลตเป็นของท่านรองศาสตราจารย์ดรสัน อาจารย์กนกเกตและอองศรีมาร์คลินช็อกโกแลตเปิดมา 18-19 ปี มีองค์ความรู้ มีเทคโนโลยีในการแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ และมาร์คลินช็อกโกแลตมีตลาดส่งออก มีตลาดปลายทางทั้งภายในและต่างประเทศ เพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องเกษตรกรที่เคารพทุกท่านครับ ถ้าคิดจะปลูกโกโก้ขอแนะนำเป็นโกโก้สายพันธุ์ IM1 เพราะเป็นโกโก้หอม มีคุณสมบัติตรงกับความต้องการของตลาด กล้าพันธุ์ทุกต้นออกมาจากต้นพ่อต้นแม่เดิม ไม่ใช่รุ่น 2 รุ่น 3 รุ่น 4 เป็นรุ่น 1 เท่านั้น คือไม่กลายพันธุ์ และสิ่งสำคัญที่สุดเมื่อปลูกแล้วต้องมีตลาดรองรับ ตลาดในที่นี้ไม่ใช่ว่าตลาดที่ไปซื้อหน้าสวนแล้วก็มีราคาสัญญาประกันเท่านั้นเท่านี้ แต่ตลาดความเป็นจริงแล้วคือเมื่อเข้าโรงงานแปรรูปแล้ว ขายผลิตภัณฑ์ที่ไหน ผลิตภัณฑ์ส่งตลาดที่ไหน นั่นคือความสำคัญและก็ความมั่นคงของพี่น้องเกษตรกร เพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรที่เคารพทุกท่านครับ ที่จะปลูกโกโก้ควรพิจารณาให้รอบคอบรอบด้าน ว่าโกโก้สายพันธุ์ที่จะปลูกนั้นมีลักษณะเด่นเป็นอย่างไร และเขาเปิดขึ้นมาแล้วมีโรงงานแปรรูปหรือไม่ และเมื่อแปรรูปแล้วขายที่ไหนขายให้ใคร นั่นคือสิ่งที่พี่น้องเกษตรกรจะต้องศึกษาข้อมูลให้ชัดเจนก่อนตัดสินใจ ถ้าคิดจะปลูกโกโก้พันธุ์ I.M.1 ติดต่อสอบถามพูดคุยกับบริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัด ดร.พัฒน์โกโก้ 095-557-2797 ต้องกราบขอบพระคุณสมาชิกเกษตรกรที่เคารพทุกท่านเป็นอย่างสูงครับ สวัสดีครับ